ว้าวน้องแขกของพี่มาจ้า มาแล้ว เลยอย่างนี้มันต้องตกแล้วเมียพี่มา
แล้วไหนบอกไม่มีเมีย
ก็มันไม่มีไงแต่วันนี้มันมา อืม เอ๊ะ วันนี้อ่ะ ต้องเสียง ว้าวน้องแขกของพี่มาจ้า พี่คิดถึงจริงเลยอ่ะเมื่อกี้พี่ดูในเฟซหนูอ่ะหนูไปนู่นไปนี่เนี่ยพี่คิดถึงมากเลยวันนี้พี่ขอแซ่บแรงได้ไหมคะได้นะ กดให้พี่หน่อยกดให้พี่หน่อยกดได้ใช่ไหมมาเลยค่ะ รอพี่แป๊บรอพี่แป๊บพี่กดเลยกดเลย จ้ามาแล้ว เลยอย่างนี้มันต้องตกแล้ว
ใครอ่ะ
จะมียังไงน้องแคท เมียพี่มา
แล้วไหนบอกไม่มีเมีย
ก็มันไม่มีไงแต่วันนี้มันมา
แล้วทำไงอ่ะ
ไปไปไปลบไปลบพี่ เคยเป็นมะเมียมาตอนที่เราแอบแซบ แล้วทำไงอ่ะไปดูนัสตอรี่ดินัสตอรี่มีวิธีจะบอกไป
เมียพี่มาต้องทำยังไง วิธีการเอาตัวรอดเฉพาะหน้า หนึ่ง หาที่แอบให้ไวที่สุด เช่นโต๊ะตู้ระเบียง และที่ปลอดภัย
ไปหลบใต้โต๊ะเร็วไป
ไหนบอกไม่มีเมียไง
สอง เป็นแม่บ้านทำความสะอาด
น่าตรงนั้นนะตรงนั้นหนูเอาให้สะอาดเอาให้สะอาดนะ เอ้าเธออ๋อพอดีเอาแม่บ้านมาทำความสะอาดช่วงนี้ไม่ค่อยสะอาดเลยเนี่ย เอาเงี้ยตรงเนี้ยไม่สะอาดเลยเนี่ยเราเนี่ย เนี่ยใช้ไม่ได้เลยแม่บ้านคนเนี้ยจะไล่ออกแล้วเธอไปดูดิ
มาทำความสะอาดนะคะ
สาม เป็นหมอดูดูดวงลายมือ
เอ้าเธอ มาดูดวงด้วยกันไหม หมอหมอคนนี้แม่นมากจริงๆนะเขาบอกว่าปีหน้าเราจะได้แต่งงานนะ
ใช่ค่ะดวงดีมากๆเลยอ่ะ
เอามามามาดูดู มาดูดักเธอทีละทีเดียวมาดู โอ้ยไปแล้ว
สนใจดูดวงด้วยกันไหมคะ เราดูรอบสถานที่ด้วยนะคะ
สี่ เพื่อนมาดื่มสังสรรค์
เอาชวนเพื่อนมา เอาเธอโอ้โหนี่เพื่อนเรามาตั้งต่างจังหวัดแล้วเนี่ย
เป็นจังไหนบ้างผันปรือ
ว้าวว้าวสิบอว้าวสิบอ เอาโชว์ว่าวหน่อยว่าวหน่อยว่าวหน่อย
ชนชนชน
เธอเธอมากินด้วยกันไหมเพื่อนเราเพื่อนเราเพื่อนเราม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 ากินมากินมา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 
เชิญค่ะเชิญค่ะเชิญ
ห้า เป็นเทรนเนอร์มาสอนออกกำลังกาย
อ่าอืออ่าอืออ่าอืออ้าวเธอ นี่กำลังฟิตเนสกันอยู่พอดีจ้างเทรนเนอร์มาใหม่หืมดีมากๆเลยนะเธอเล่นเปล่าโอเคโอเคโอเคไปไปไปไหนก็ไปไปอึ๊บอ่ะแป๊บนึงอ่ะอึ๊บอ่า
ซุมบ้ากันไหมคะพี่
อึ๊บอ่า
หวังดีจากนักสตอรี่คิดจะเป็นเสืออย่าพาเหยื่อเข้าถ้ำคุณอาจจะเจอเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็ได้อาจจะถูกแฟนคุณจับก็ได้และอาจจะเสียชีวิตก็เป็นได้ถ้าอยากจะนัดยิ้มหรือแอบแซบกันนักสตอรี่ขอแนะนำที่นี่เลยเซฟเฮาส์ดอนเมือง โรงแรมห้องพัก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีห้องให้เลือกหลายแบบมีความปลอดภัยและส่วนตัวมีทั้งแนวหวานแบบน่ารัก หรือจะเป็นโทนแบบเข้มๆมีโซฟาสำหรับคู่รักด้วยนะเล่นได้หลายท่า
นี่แหละครับผมนัสตอรี่นะครับผมคิดจะเป็นเสือห้ามนำเหยื่อเข้ามาในถ้ำนะครับผมผมแนะนำไว้ก่อนนะครับผมห้ามนำมาเด็ดขาดนะครับผมถ้านำมาแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมอ่ะหรือว่าใครนะครับผมมีวิธีที่แบบเด็ดกว่าผมนะครับผมรบกวนให้ผมหน่อยใต้คอมเมนต์มาให้ผมหน่อยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณนะครับผม จี จี วี เก้าเก้า ด้วยนะครับผมแล้วก็สถานที่ด้วยนะครับผมเซฟเฮาส์นะครับผมลำลูกกานะครับผมหรือว่าเข้าไป search ตามนี้ได้เลยนะครับผม